สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin ฉาบสีบ้านดิน สูตรนี้กันฝนค่ะกันฝนชัวร์ฮะเพราะว่าอันนี้เป็นการฉาบด้วยเทคนิคปูนขาวผสมสีฝุ่นค่ะ ก็หลังจากที่การที่เราฉาบผิว ฉาบปิดก้อนครั้งแรกไปแล้วใช่ไหมคะต่อมาตอนนี้เป็นขั้นตอนคือการฉาบสีฮะการฉาบสีนี่ก็เพื่อยังไงคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ผนังอิฐดินแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ สูตรนี้แม่เหน่งก็ได้ใช้ ส่วนผสมก็จะมีปูนขาวค่ะแล้วก็มีกาวกาวลาเท็กซ์เลยค่ะติดง่ายติดลื่นค่ะ แล้วก็มีสีฝุ่นค่ะเติมไปเพื่อให้เขาเบรกซอฟก็ให้สวยแล้วแต่ความชอบนะคะอาจจะใช้สีดินก็ได้นะคะ ก็ผสมส่วนผสมหรือว่าสูตรต่างๆก็ควรปรับใช้นะคะต้องทดลองแต่ว่าแม่เหน่งมีตัวอย่างให้ดูในคลิปของแม่เหน่งค่ะฉาบง่ายขึ้นเยอะ เก้าข้อดีของปูนขาวนะคะเดี๋ยวไปดูในคลิปนั้นได้นะคะเหมือนกันเลยค่ะขั้นตอนในการทำนะคะ อ๋อให้เคล็ดลับในการฉาบปูนขาวหน่อยนะคะ ก็การฉาบนี้เวลาส่วนผสมนะคะ ก็ควรที่จะเป็นส่วนผสมที่ปูนขาวกับทรายนะคะควรเท่าๆกันนะคะส่วนกาวก็ใส่ไป ใส่ไปลองผสมดูค่ะลองฉาบดูค่ะฉาบขึ้นแล้วมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดก็คือไม่ขึ้นไปโดยที่มือเราฉาบขึ้นไปฮะก็คือไม่ขาดค่ะฉาบจนสุดมือได้ฉาบจนสุดมือได้อย่างนั้นค่ะก็เหมือนเราฉาบปูนนะคะ ก็การที่เราใส่ทรายไปเยอะๆนี่คือป้องกันการแตกร้าวฮะสังเกตค่ะบ้านหลังนี้ก็ จะไม่ค่อยแตกร้าวนะคะเพราะเราจะใส่ทรายค่อนข้างเยอะฮะ ก็ป้องกันได้เลยค่ะไม่แตกร้าวอีกอย่างก็อย่างที่คุณสมบัติแม่เหน่งบอกไปนะคะเขาก็จะเหมือนคุณสมบัติเก้าข้อดีอันนี้คือบ้านดินแม่เหน่งนี้ ฉาบด้วยปูนขาวมาสิบปีแล้วฮะ นี่อันนี้ก็ยังอันนี้เปลี่ยนสีไปหนึ่งครั้งค่ะโดยที่เราเอาเดิมเห็นไหมเป็นสีพื้นสีขาวแต่เราก็เอาสีฟ้ามาผสมนะคะก็ใส่สีฟ้าเข้าไปอีกฮะ บางคนก็จะใส่สีดินนะคะสีดินก็ใช้ได้นะคะไม่ไม่ต้องเป็นสีฝุ่นอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่สีดินก็ต้องผ่านขั้นตอนในวิธีการทำสีดินหน่อยนะคะอาจจะเอาสีดินไปแช่น้ำไว้แล้วก็เอามากรองหรือว่าสีดินเอามาโขกบดให้ละเอียดอะไรเงี้ยค่ะก็มีขั้นตอนในการทำสีดินอยู่นะคะแต่อันนี้ก็ สะดวกง่ายแล้วก็สีเลือกได้ฮะแม่เหน่งก็ใส่สีฝุ่นไปเลยค่ะใส่สีฝุ่นผสมไปในปูนขาวนะคะสรุปการทำการฉาบบ้านดินนี้ก็มีหลายเทคนิควิธีในการฉาบนะคะก็จะมีการแล้วอีกอย่างหนึ่งการใช้แป้งเปียกบางคนก็ก็ใช้แป้งเปียกนะคะแต่บ้านแม่เหน่งนี้ใช้กาวลาเท็กซ์เลยค่ะมันจบดีค่ะมันไม่มีอย่างแม่เหน่งมีคลิปให้ดูแล้วใช่ไหมคะ การฉาบด้วยแป้งเปียกและปูนขาวค่ะ มีคลิปคลิปเปรียบเทียบให้ดูแล้วค่ะ อันนี้จากประสบการณ์นะคะ ก็แล้วจะปรับใช้นะคะ เพื่อนๆชอบยังไงก็ลองลองแบบนั้นดูค่ะ ก็เรามาเล่าสู่กันฟังค่ะ มีน้องถามในคอมเมนต์ของ YouTube เหมือนกันค่ะ บางทีมันอธิบายไม่ได้ลึกขนาดนั้น แต่คลิปมันยังมีหมดนะคะ ไปไล่ดูนะคะ ในนั้นนะคะ จะเอาสูตรไหนสูตรไหนก็จะบอกค่อนข้างละเอียดนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง สวัสดีค่ะ